เมื่อเช้าผมโดนหยามมาก จาก My Mate Nate โดยการเอาทิชชู่จำนวนมากมาปาถล่มสตูจนเละเละเละ
ดราม่าแน่มึงอ่ะ
ยินดีด้วยกับห้าล้านประเพณีที่อเมริกา
ไม่ไหวเนี่ยเราต้องหาวิธีเอาคืนนะ
ไปปลา
คนไหลคนไหลคนไหล แต่ผมไม่ยอมนี่คือสารคำเตือนที่หนึ่งจาก Bie The Ska ตัวผมเองอ่ะไม่ว่างผมจะส่งมอบหน้าที่นี้กับละเมอละเมอขอย้ำว่านี่แค่คำเตือนแรกแค่คำเตือนแรก จัดให้พี่หน่อยได้ไหม
สวัสดีครับพวกเราละเมอ Nakas ครับผมเอกครับผม
นนท์ครับ
ปั่นครับก้องครับผม
เมื่อเช้านนท์ตื่นมาเห็นทิชชู่เต็มสตูเลย
เรื่องอะไรเนี่ย
ถามพี่บี้ผมตื่นมาก็เป็นงี้เด่นมาช่วยกันเก็บแล้วเร็วมาไหลทำมาเนี่ยเมื่อคืนอ่ะ
ใครแกล้งอ่ะ
มาไหลเปล่า
พี่บี้เอาซื้อไว้แล้วข้างบนแล้วมันปลิวลงมา
ยอมไม่ได้
ทำอย่างนี้มันไม่ถูก ให้เจออีกนะ
เอกถือ ปั่นถือ
มึงเตรียมกูเลยไอ้เหี้ย
ทิชชู่ที่มันทำเหลือไว้
มันทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าเนี่ย
แล้วเราจะไปเอาคืน My Mate Nate เป็นคำเตือนแรก
เรื่องดราม่าเช็ดชู่อ่ะปลูกต้นไม้กี่ต้น
ทรัพยากรโลกอ่ะมันต้องร้อน
เช็ดชู่ล่ะไปไหนเนี่ย
พร้อมหรือยัง
พร้อมพร้อมนานแล้วเนี่ยเดี๋ยว
เจอกูแน่ว่าแต่บ้านอยู่ไหนวะแล้วไม่เคยไปด้วย หมู่บ้านในหมู่บ้านแต่เราหาไม่เจอ
บ้านหลังไหนวะ
อยู่ซอยไหน
เข้ามาซอยนี้แล้วเฮียซอยแปดเนี่ยไอ้เบาๆเลยเฮียไอ้ดับดับเครื่องเลยเนี่ยเดี๋ยวรู้เลยว่า มันจะสวยแค่ไหน
เฮ้ยมันนอนอย่างวะทำไมมันถ้ามันยังไม่นอนเนอะปิดไฟไป เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูว่าบ้านหลังไหน
พี่ครับ สวัสดีครับผม อ่ารู้ไหมครับอันไหนบ้าน My Mate Nate นะครับ
บ้านอะไรนะ
My Mate Nate ครับฝรั่งครับ
อ๋อหลังที่เนี่ยค่ะ
หลังสีขาวนี่ใช่ไหม
เออขาวไม้เนี่ย
ไม้ข้างหน้าใช่ไหมครับ
ที่ไม้ข้างหน้าหลังสีขาว
โอเคครับขอบคุณครับ เจอบ้านแล้วเว้ยเจอบ้านแล้ว เอาไหนเจอบ้านแล้ว นี่บ้านที่มีระเบียงสีขาวนะไอ้ที่มีกันสาดสีขาวที่เป็นไม้เออชัวร์ถามพี่เขามาเออเตรียมของแล้วนะ แล้วเมื่อกี้ผมก็ย่องไปดูแล้วมันมีรถ My Mate Nate จอดอยู่ครับผมเตรียมของเตรียมของเตรียมของ
ว้าว
พร้อมยัง
Ain't no mercy, ain't, ain't no mercy.
Run.
ขอเรียกนานมากกดกิ่งก็นานมากเนทไม่ตื่นไม่ตื่นหรือไม่อยู่ก็ไม่รู้
เนทเนท เนท
เชี่ยมันออกไปข้างนอกปะวะ
จ่อยอะไรสัตว์โดนแกล้งคืน
My Mate Nate ส่งข้อความมาบอกว่าอย่าลืมทำความสะอาดด้วยผมอยู่หัวหินแต่เห็นคุณอยู่ในกล้องไปไหนยังไม่ได้เก็บ
ให้คุณเดานะเนทอะอยู่ในบ้านแอบดูกล้องวงจรปิดอยู่มันรู้แล้วว่าเรามาแกล้งแต่มันทำเป็นส่งข้อความมาหาปันว่ามันอยู่หัวหินและให้เราช่วยเก็บอะเก็บดีสัตว์รออะไร
พี่รออะไรล่ะเดี๋ยวเราเก็บเสร็จอะ
ออกมา
เออไม่จะออกมาโดนแล้วพี่ My Mate Nate
มันอยู่ในบ้าน
ระวังตัวเองดูข้างหลัง
เฮ้ย มึงโดนหลอกประสาทแล้ว
มึงโดน My Mate Nate แกล้ง
เหมือนโดนแกล้งคืนยังไงไม่รู้อ่ะก็ว่ามันแกล้งคืนเขาอยู่ข้างบน
แต่เขาไม่ลงมาไง
เขาไม่เอาลงมาแกล้งเราคืนไง
ช้าพลังวะ
เอาไง
มาชาวบ้านตื่น นะเรียบร้อยกลับ go let's go
เอาทิชชู่มาคืนครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะแกล้งเราเป็นขี่รถออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวดูว่าจะมีใครออกมาจากบ้านไหมปั่นสตาร์ทรถถ้าเราไปอ่ะเนทอาจจะออกมาเว้ยให้ดูเหมือนว่าเรากลับไปแล้วแต่เราแอบอยู่เราดูว่าจะมีใครออกมาเปล่า
ได้
ไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อยเลยสัสไป
แกล้งเรื่องละเมอ
แกล้งต้องแกล้งให้สุด
เราใจเสือ
ปล่อยไว้อย่างนั้น
ใช่
ตึ้ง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 ไปไปดีกว่า บ๊ายบายนะจ๊ะ
เนทส่งข้อความมาบอกว่าจะไม่อยู่บ้านอีกสามวันแล้วก็ถ้าฝนตกจะทำไงเอางี้ครับผมเอาตรงที่มันจะโดนฝนเนี่ยเก็บเข้าไปอยู่ตรงในร่มแล้วเราก็กลับ
เฮ้ยเก็บให้แล้วนะเว้ย
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่ทำความสะอาดให้
เขาบอกว่าไม่อยู่เขาอยู่นี่ไม่เป็นเทสอยู่นี่แล้วโดนแกล้งกลับ
เราโดนหลอกนะ
บอกมึงแล้ว
เป็นไงบ้าง
โดนแล้วโดนแล้ว
ผมไม่อยากจะขึ้นบนหลังคา
โดนแล้ว
โดนแล้ว
จบแล้ว
ผมไม่เกี่ยวผมมาช่วยเขา
คือกะจะมาแกล้งเนทโดนเนทแกล้งแทนแล้วเนี่ย
ตอนที่ผมได้ยินเสียง ตอนแรกผมแบบงงว่าคืออะไร
ตอนโยนไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ไม่ได้ยินเลยเพราะว่าผมเพิ่งหลับเพิ่งหลับแล้วเมื่อคืนไม่หลับเลยเพราะว่าเราไปแกล้งบี้ไงตึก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 ผมแบบตายผมจะทำอะไร เออตอนแรกแมวอยู่ในบ้านแล้วผมกลัวแมวจะออกฉะนั้นผมไม่ได้วิ่งออกมาทันทีแล้วผมพยายามเก็บน้ำในแบบในขวดใหญ่ๆที่จะออกมาสาดแต่แบบผมกลัวคุณจะได้ยินแต่ผมแบบทำอะไรไม่ได้ผมแค่เงียบแบบ ตาย ตายผมจะทำอะไร
ไม่มี
ก็ให้คนมาทำความสะอาดก็สะใจแล้ว
โอเค แกล้งเพื่อความสนุกจริงๆครับเราไม่ได้แกล้งแบบว่าเกลียดกันหรือว่าอะไรเงี้ยเราไม่ให้ถึงขั้นที่แบบเชี่ยเป็นคู่หลีที่ต้องมาฆ่ารันตีรันฟันแทงอะไรคือเออแต่ก็ขอโทษจริงๆพวกเราแม่งเชี่ยจริงๆ